นี้ราดข้าวไข่ดาว
สวัสดีค่ะพี่น้องจ๋ามาค่ะมา กินข้าวมันไก่กับแม่ติ๋วจ้ะ ข้าวมันไก่เยอะๆเลยนะคะ <laughs> นู่นเออ บ้านแม่ติ๋วเลี้ยงพระเพลค่ะทำข้าวมันไก่ไป น้ำซุปจ้ะน้ำซุปน้ำซุปมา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 ซดกัน แต่น้ำซุปนี่จะเอาน้ำซุปใสไปเด้อจ้ะบ่ได้เอากระดูกอันนี้ไปเด้อ <laughs> แม่ติ๋วเลยเอามาแห่นจ้ะ แล้วก็ลูกซื้อส้มตำมากินจ้ะแม่ติ๋วก็ขอแบ่งมาหน่อยนึงค่ะ อืม ลูกก็ซื้อมากิน มากินกับข้าวมันไก่ ข้าวมันไก่อร่อยอร่อยค่ะ มาเด้อมาเด้อ กระถินยายติ๋วไปเก็บหลังบ้านนะคะ อืม ข้าวมันไก่ห่อนๆแล้วจ้ะยายม้ห่อนๆนี่ไก่ยายกลับไปอบเอาอีกจ้ะ นี่ก็น้ำจิ้มข้าวมันไก่รสเด็ดค่ะ กินข้าวต้องมีผักจ้ะพี่น้อง ยายเอียงสิยายอยากให้เห็นเด้อแกเด้ออยากให้เห็นแนวกินจ้ะ ได้ซ้ำนี่จ้ะ <laughs> ปัญญาผู้เฒ่า อืมได้ทายได้ซ้ำนี่จ้ะ ลูกจงไว้ให้สามขาโอโอจ้ะยายเอามาอุ่นกิน อุ่นกินขาเดียว ขาเดียวก็บ่เบิดดอกจ้ะ อืม ข้าวมันไก่ จะอร่อย ขึ้นอยู่กับ การหุงข้าวกับน้ำจิ้มนะคะ เป็นหัวใจของข้าวมันไก่เลยค่ะ อืม น้ำซุปก้นหม้อจ้ะ <laughs> ก็เลยได้แคะหลายเนื้อหลาย หัวไชเท้า ยายบอก เออ บ้านนี้ทำกับข้าวไป ทำกับข้าวไปเพลทุกที กับข้าวไม่มีเหลือเลย <laughs> เกลี้ยงหมด <laughs> แต่ไม่ได้ไปทุกวันนะคะ นานๆเดือนหนึ่งสองสามครั้งจ้ะ เนื้อไก่ตอนจ้ะ น่องโอะๆเลย ถ้าหุงข้าวอร่อยก็อร่อยค่ะ ข้าวมันไก่ มันขึ้นอยู่กับเทคนิคของคนที่หุงข้าวนะคะ หุงข้าวมันไก่ที่อร่อยที่สุดคือ ข้าวหอมมะลิ เก่านะคะ เน้นข้าวหอมมะลิเก่าค่ะ น้ำซุปเอาโครงไก่มาต้มจ้ะ อร่อยมาก ส้มตำกระแซบจ้ะ มีแต่แนวแซ่บๆแบบนี้แม่ติ๋ว มันเข้ากันนะคะลองดูนะ ข้าวมันไก่กินกับส้มตำ เสียงกระทะบ้านยายติ๋วขายอาหารตามสั่งด้วยเด้อค่ะเด้อ ลูกค้ามาสั่งข้าวกล่องค่ะ อืม อร่อยมากเลย อืมยาวแล้วพี่น้องจ๋า <laughs> กินติดปากติดคอกินไปกินมากอะ ยังบ่อิ่มจ้ะจะกินต่ออยู่แต่แม่ติ๋วขอจบคลิปเด้อค่ะเด้ออืม ขอบคุณทุกเลิฟทุกรัก <coughs> พี่น้องจ๋าจามกินผัดกะเพราทะเลจ้ะอืม <laughs> ขอบคุณพี่น้องทุกผู้ทุกคนที่มากินข้าวนำแม่ติ๋วจ้ะพ้อกันคลิปหน้าเนาะค่ะเนาะ บ๊ายบายเลิฟๆทุกคนจ้า